วันนี้มาดูพรรคก้าวไกลหน่อยค่ะนำโดยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เลยนะคะก็พาสสเนี่ยไปรายงานตัวที่สภาค่ะยืนกันแบบเรียงหน้ากระดานใส่เสื้อข้างในสกรีนข้อความเหมือนกันแล้วก็เดินเข้าสภาแบบนี้ค่ะ
เออ
นี่ค่ะคุณพิธานะคะหัวหน้าพรรคก้าวไกลแล้วก็เอา
นี่เขายกทัพเหรอ
ใช่นำสสก้าวไกลจัดแถวหน้ากระดานแล้วก็
ครับ อืม
ค่ะ
เดินเข้ามาในพื้นที่รัฐสภานะคะ
ครับ
โดยที่เสื้อยืดสีขาวข้างในเนี่ยสกรีนข้อความว่าเราคือผู้แทนราษฎรเรามาจากประชาชนแล้วก็สวมเสื้อสูททับ
ครับ
ระหว่างเข้าไปในพื้นที่อาคารรัฐสภาค่ะสสแต่ละคนก็สวัสดีสื่อมวลชนแล้วก็โบกมือทักทายแฟนคลับบางส่วนด้วย
อ๋อมีแฟนคลับไปรอด้วยอ่า
ที่ไปรอต้อนรับใช่คือจะมีเสียงกรี๊ดตลอดเลยจากคุณพิธาคุณสิริกัญญาคุณชัยธวัฒน์คุณรังสิมันต์โรมนะคะเนี่ยลงบันไดเลื่อนเข้าไปที่จุดรายงานตัวจะมีเสียงกรี๊ดเสียงเฮต้อนรับเป็นระยะค่ะ
ค่ะอ่าแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะวันนี้เองเนี่ยคุณพิธาก็ให้สัมภาษณ์สีหน้ายิ้มแย้มนะคะบอกถึงเหตุผลที่นำสสมารายงานตัววันนี้เพราะก่อนหน้านี้ติดโควิดด้วยแล้วก็อย่าลืมวันนี้ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนก็เป็นวันที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของไทยคือตรงกับวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศไทยด้วยก็เลยเชื่อว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะคือก้าวไกลก็จะมีหาวันที่สัญลักษณ์อะไรต่างๆในการเคลื่อนไหวอยู่แล้วด้วยพอดีนะคะ
เอออ่า ครับ
เอาหลังจากนี้มั่นใจนะคะว่าสสของพรรคทุกคนจะทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรให้สมกับคะแนนเสียงที่ประชาชนมอบให้ส่วนเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรีที่ต้องได้รับเสียงสนับสนุนจากสวเพื่อให้รวมสองสภาได้เกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงก็คือตั้งแต่สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงขึ้นไปเนี่ยคุณพิธาบอกว่าไม่กังวลใจในเรื่องนี้ค่ะและเชื่อมั่นว่าสวจะยึดหลักการเดิมในการโหวตนายกเหมือนกับเมื่อปีหกสองนักข่าวเลยถามนะคะว่าพอจะระบุตัวเลขสวที่สนับสนุนได้ไหมคุณพิธาก็ตอบเลยบอกว่าเพียงพอกับการที่จะให้ผมเป็นนายกครับ
ไม่ไม่กังวลใจครับคือวุฒิสภาเท่าที่มีโอกาสได้พูดคุยก็มีหลายท่านที่ มีดุลพินิจแล้วก็มีหลักนะครับในการที่จะ ใช้ในการโหวตเลือกนะครับตามบรรทัดฐานที่ท่านเคยทำไว้เมื่อปีหกสองก็คือเมื่อปีหกสองท่านบอกพูดไว้ว่าถ้าในสภาล่างใครที่ รวมเสียงได้เกินสองร้อยห้าสิบเอ็ดก็ไม่อยากจะฝืนมติของสภาล่างหรือว่าเป็นมติที่มาจากประชาชนอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าบรรทัดฐานเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมว่าโดยภาพรวมนะครับทั้งสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยน่าจะเป็นไปตามหลักการที่เชื่อว่าวุฒิสภาน่าจะยึดให้มั่นมากกว่านะครับคงเพียงพอกับการให้ผมเป็นนายกครับ
ฟังเสียงคุณพิธาค่อนข้างมั่นใจแต่ว่าถ้าไปฟังเสียงสวโดยเฉพาะคุณเสรีสุวรรณภานนท์เอาจริงๆถ้าบอกวันนี้ เสียงสวที่สนับสนุนคุณพิธานะมีไม่เกินห้าเสียงนะ
อืม
นี่พูดแบบนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
บอกเลยฮะจะมาใช้กติกาการโหวตเสียงข้างมากเหมือนปีหกสองไม่ได้ ถ้าคุณจะยึดหลักมาตรฐานปีหกสองเนี่ยมันไม่ได้เพราะว่าสถานการณ์มันต่างกัน
ในกรรมาธิการคณะการเมือง ได้มีการนัด
ตอนปีหกสองไม่มีพรรคไหนพูดถึงเรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ประชุมหารือร่วมกัน ท่านประธานกกตและคณะ
มันเป็นปัจจัยสำคัญที่สวจะนำมาพิจารณานะครับ
นะครับตรงนี้เราก็ จะเดินทางไปที่กกต
ขณะที่ในอีกมุมหนึ่ง
นะครับแล้วก็เข้าใจว่า
มีประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องห้าสิบล้านคน
ถ้าหากว่าเรื่องนี้
มาใช้สิทธิ์สี่สิบล้านคน
เป็นในหลักการที่มันปรากฏอยู่ในสองท่าทีแล้ว
เลือกก้าวไกลเท่าไหร่ เลือกก้าวไกลสิบสี่ล้านคนแสดงว่าสิบสี่ล้านคนเป็นเสียงข้างน้อยครับ
กับอีกส่วนหนึ่งที่กรรมาธิการเนี่ยได้ไปตรวจพบ นะครับก็จะนำเอกสารทั้งหมดเนี่ย มอบให้กับท่านประธานการได้เสียงข้างมากทุกคนพูดตรงกันว่าถ้าเสียงข้างมากแล้วเนี่ยได้เสียงข้างมากแล้วยังไปแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเขาก็ไม่ลงให้ ต้องทำความเข้าใจว่าเสียงที่ประชาชน มีสิทธิ์ลงคะแนนห้า ห้าสิบล้านคน มาใช้สิทธิ์สี่สิบล้าน เลือกก้าวไกลสิบสี่ล้านแสดงว่าสิบสี่ล้านเนี่ยเป็นเสียงข้างน้อยนะ การที่เสียงข้างมากเนี่ยครับเขาไม่เลือกเนี่ยนะครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญนะทำไมเขาไม่เลือกอ่ะ ถูกไหมฮะก็แสดงว่าเราก็ไม่ใช่ไป ไปขัดแย้งอะไรกับ กับเสียงสิบสี่ล้านแต่เราทำตามเสียงข้างมาก มากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ
เอาละฮะคุณผู้ชมฮะมองกันคนละมุมนะ
ในกรรมาธิการ
เออ
ก้าวไกลเขามองมุมหนึ่งว่าเสียงของเขาพอแต่ถ้าไปดูจากสวอีกฝั่งหนึ่งอะคุณผู้ชมฮะ
พัฒนาการเมือง ได้มีการนัด ประชุมหารือร่วมกัน
ค่ะ
ท่านประธานกกตและคณะ
เขาก็บอกเลยจริงๆตอนนี้ถ้าซาวเสียง
นะครับตรงนี้เราก็
มีไม่ถึงห้าเสียงที่สนับสนุนคุณพิธา
จะเดินทางไปที่กกต
โอ้ย
อ้าวและส่วนใหญ่ยังไงล่ะฮะคุณผู้ชมฮะ
นะครับแล้วก็
จากสองร้อยห้าสิบ
เออ
เนาะ
ใช่
ถ้าหากว่า
นั่นน่ะสิ
ห้าเสียง
อ้าว ตกลงแล้วยังไงเอ่ย ก็ต้องมาดูว่าจะมีสสโหวตเลือกคุณพิธาเป็นนายกเนี่ยกี่เสียงกันแน
อีก ถูกต้อ่ง
ใช่ไหม อ้าว จากวันนี้ไปจนถึงวันที่คาดว่าจะมีการโหวตเลือกนายกก็คือ สิบสาม กรกฎาคม
ครับ
ค่ะ
ก็มีเวลาประมาณสัก สอง อาทิตย์น่ะ ถ้าเกิดว่าทางด้านของพรรคก้าวไกลจะไปขอคะแนนหรือว่าไปสร้างสะพานเชื่อมกับทางสวอธิบายให้เข้าใจ
ค่ะ
นโยบายอะไรคาใจ
ครับ
ไปคุยกัน เอามีเวลาสองสัปดาห์ว่าขอเหอะโหวตให้คุณพิธาเป็นนายก
มิฉะนั้นคุณผู้ชมฮะไทม์ไลน์นับจากนี้อุณหภูมิทางด้านการเมืองจะกลับมาร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่ะ แล้วก็พูดถึงเรื่องของเสียงสวที่จะมาโหวตคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย อย่างที่เราฟังเสียงของหลายๆคนที่ออกมาบอกก่อนหน้านี้เนี่ย คนที่ยังลังเลลังเลเนี่ยจะกังวลเรื่องของการแก้มาตรา
ครับ
หนึ่งร้อยสิบสอง นี่แหละนะคะคุณผู้ชม แล้วมันก็เป็นประเด็นที่กลับมาพูดถึงในวันนี้ว่าหนึ่งเลยเนี่ย มีการไปยื่นร้องว่ามันเข้าข่ายล้มล้างการปกครองไหมเนี่ย อันนี้อาจจะกระทบไปถึงก้าวไกลทั้งพรรคด้วย
ครับ
แล้วมันจะกระทบเสียงสวในการจะโหวตคุณพิธาหรือเปล่า วันนี้เนี่ยคุณพิธาเองก็พูดถึงประเด็นนี้ตอนมารายงานตัวที่สภานะคะ ว่ามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เอาให้ชัดแบบนี้ก่อนนะ ว่าก้าวไกลไม่ได้จะยกเลิกอยู่แล้ว แต่เป็นเรื่องของการแก้ไข
ครับ
ซึ่งได้พูดไปก่อนเลือกตั้งด้วยว่าเพื่อให้เป็นทางออกของสังคมไทย เนื่องจากที่ผ่านมามีการใช้มาตรานี้เป็นเครื่องมือกลั่นแกล้งกันทางการเมือง รังแกคนเห็นต่างและเยาวชน ซึ่งไม่เป็นผลดีกับสถาบันไหนเลยนะคะ ดังนั้นการจะรักษาสิ่งที่เรารักก็ควรจะมีการแก้ไขตามบริบทของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งก็ได้คุยกับสวและหลายฝ่าย จนเข้าใจแล้วว่าการแก้ไขก็คือการแก้ไขไม่ใช่การยกเลิก
ครับ
ซึ่งก็มีความเข้าใจมากขึ้น และไม่น่าเป็นอุปสรรคทำให้ไปไม่ถึงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่อย่างใดนะคะ ส่วนเรื่องที่ว่าศาลรัฐธรรมนูญมีการวินิจฉัยเรื่องการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วจะกลายเป็นประเด็นที่ทำให้สวไม่โหวตให้ตนเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น คุณพิธาบอกไม่ได้กังวลนะคะ เพราะได้อธิบายอยู่เรื่อยๆค่ะ และยืนยันความคิดของตนและก็ของพรรคเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้เป็นไปตามกระแสข่าวของบางส่วนที่พยายามจะออกมาพูดในเรื่องนี้นะคะ ฟังเสียงคุณพิธาค่ะ
ก็ไม่ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าน่ากังวลใจแต่อย่างใดนะครับก็เป็นเรื่องระหว่างศาลรัฐธรรมนูญกับอัยการสูงสุดแล้วก็อย่างที่บอกว่าการแก้ไขกฎหมายกฎหมายหนึ่งเนี่ยก็ไม่เท่ากับการล้มล้างการปกครองอย่างที่กล่าวหาก็เป็นข้อกล่าวหาที่ที่เกินจริงไปเยอะนะครับเราก็มีความตั้งใจที่จะรักษาประเทศไทยในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขครับอันนี้เป็นหลักที่เรายืนแม่นอยู่ผมผมคิดว่าถ้าถ้าจะมีก็เป็นอันสิ่งที่น่ากังวลใจนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นการเอาเสียงที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนที่มามาปะทะกับสถาบันโดยตรงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมแล้วก็เป็นสิ่งที่อันตรายเพราะฉะนั้นอย่าเอาเรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างอีกเลยครับ
ทางด้านของอาจารย์วิษณุเครืองามนะคะรองนายกรัฐมนตรีค่ะก็พูดถึงเรื่องศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้สอบถามอัยการสูงสุดนะคะว่ารับคำร้องคดีหรือไม่ว่าเป็นเรื่องปกติที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสามารถสอบถามได้เพราะว่ามีคนไปร้องมานานแล้วแต่ยังไม่ได้ทำความเห็นส่งมาเสียทีถ้าเกิดว่าอัยการสูงสุดไม่รับคำร้องผู้ร้องสามารถใช้ช่องทางตามมาตรา
ครับ ครับ
สี่สิบเก้า ยื่นตรงให้ศาลรัฐธรรมนูญได้แต่ศาลจะรับหรือไม่อันนี้ก็อีกเรื่องนะคะแล้วแต่ศาลท่านหากศาลรับคำร้องก็ไม่น่ามีผลกับการโหวตนายกเพราะเป็นเรื่องของพรรคไม่ใช่ตัวบุคคลไม่มีการให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เรื่องมาตรา
ครับ
หนึ่งร้อยสิบสอง ก็แล้วแต่ว่าใครจะมีความรู้สึกอย่างไรแต่โทษเนี่ยจะร้ายแรงถึงขั้นยุบพรรคหรือไม่อย่าเพิ่งถามล่วงหน้า
ค่ะ
ทีนี้ก็มีประเด็นนะคะว่าในคำร้องเขียนว่าขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการเลิกการกระทำของผู้ถูกร้องหมายถึงคุณพิธากับพรรคก้าวไกล
ครับ
หากศาลวินิจฉัยว่าผิดจะเป็นศาลตั้งต้นให้คนมาร้องคดีอาญาหรือคดียุบพรรคต่อหรือเปล่า
เออ
ประเด็นนี้อาจารย์วิษณุได้แต่พยักหน้าแล้วตอบว่าใช่แต่ว่าอย่าไปให้ตัวท่านเนี่ยแนะนำอะไรเลย
ครับ
ส่วนคดีนี้กับคดีหุ้น ไอ ที วี คดีไหนมันจะรุนแรงร้ายแรงกว่ากันมีผลเสียนะคะต่อคุณพิธากับพรรค
หลายคดีเหลือเกิน
ค่ะ
ก้าวไกลมากกว่ากันอาจารย์วิษณุบอกว่าไม่ทราบค่ะ
ถ้าเกิดอัยการไม่รับคนก็ยื่นตรงให้ศาลรัฐธรรมนูญได้ครับ
ศาลก็ไม่รับได้
อ่าฮะแต่ก็รับก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
รับก็ได้ไม่รับก็ได้
แล้วถ้าเกิดรับรับรับขึ้นมาเนี่ยฮะมันมันมัน มันจะมีผลต่อการโหวตนายกแล้วถ้าเกิดรับในช่วงที่การโหวตนายก
ไม่น่าไม่น่าจะมีผลอะไร
เลือก
เพราะว่ามันเป็นเป็นเรื่องของ ของของพรรค
ครับ
ไม่ใช่เรื่องของคน
แปลว่าถ้าเกิดสมมติศาลตัดสินว่าว่าถ้าเกิดผิดเนี่ยฮะมันก็จะเป็นสารตั้งต้นให้คนมาร้องเรื่องอาญาเรื่องยุบพรรคต่อในอีกอีกอีกดอกใช่ไหมอาจารย์
ผมอย่าไปแนะนำ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจับตานะคะว่าอัยการสูงสุดจะรับคำร้องคดีเรื่องของการแก้ไขมาตรา
ครับ
หนึ่งร้อยสิบสอง นี้หรือไม่แล้วก็จะแจ้งไปยังศาลรัฐธรรมนูญให้ทราบเมื่อไหร่อย่างไรนะคะซึ่งต้องมีเงื่อนไขที่ศาลแจ้งไปก็คือภายใน สิบห้า วันนะ
ครับนี่แหละฮะคุณผู้ชมฮะการเมืองไม่ได้มีเท่านี้นะเดี๋ยวมีการเมืองต่อ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.